จ๊ะเอ๊ะ สวัสดียามเช้านะคะ ทักทายวันศุกร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ้วนน้อยนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำท้าลมหนาวเลยหนึ่ง อาบน้ำแล้วก็ถู แม่วงเดือนก็อาบน้ำเรียบร้อยนะคะ หนาวไหมแม่แม่สุรินทร์ลมแรงมาก เมื่อคืนแบบโอ้โหข้าวของกระจุยกระจายอีกแล้วค่ะ <laughs> กระจุยกระจายทุกวันเนาะอ้วนอ้วนมาสวัสดีครับก่อนเร็ว อ้วนน้อยแวะมาทักทายนะคะแม่แม่ วันนี้ลมก็แรงเช่นเดิมนะคะ ดูใบมุงใบไม้ ต้นไม้นี่ไปตามลมเลยค่ะ อ้วนก็คึกเหมือนเดิม
ระวังเวงกู เอ๊ะ นี่ให้บอดให้ดึงเงินไอ้ให้มองไง
กินกล้วยแล้วก็คึกเดนี่
ได้ขยันนี่สิ
แล้วก็เล่นกลแบบช้างน้อยนะคะ เล่นกลเตะขี้กระจุยกระจายเลยนะคะแม่แม่ ดื้อ โดนตีแล้วมานี่มานี่เยอะเยอะเยอะมานี่เรามาเล่นนี่หนูไปเล่นกับนกหนู ไปเล่นกับนกหนูเด้อเออไป ไป ว่าวกันยาก เอาเร็ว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 นั่น ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว สวัสดีครับเลยลูกสวัสดีครับผมอันหนึ่งสองสาม ในเตืองเตืองเร็วอ่ะเตืองเตืองปะแป้งเร็ว เตืองให้แม่แม่ดูหน่อยเร็วอ่ะ จ๊ะเอ๋อุ้ยตูด ดูเขาคัน เออปะแป้งอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะนั่งลงอุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยเนาะ พูดง่ายแท้อึ่งน้อยดูค่ะแม่แม่นี่ปะแป้งโชว์ ดูด้านหลังดูด้านข้างนี่โอ้โหชิลไหม <laughs> อาบแดดด้วย นี่เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาปะแป้ง แล้วก็อาบแดดนะคะแม่แม่ คึกคักมาก โตกว่าวัยไหมนี่หื อึงอึงน้อย <laughs> อ้วนน้อยดูคอแม่แม่หาคอไม่เจอแล้วนี่คอตัน แม่วงเดือนเขาก็แบบสดชื่นแจ่มใสนะคะวงเดือนถูแบบเต็มที่มากแม่วงเดือน มีเสาถูประจำบ้านนะคะแม่แม่ ก็จะสะดวกเลยล่ะค่ะเพราะว่าอยู่ในคอกแล้วก็ฉีดแล้วก็ให้เขาถูๆเนาะแม่แม่เนาะเว้ยนี่คันพุง อุ้ยคันพุง ตาเหลือกตลอดเวลา ตาเหลือกด้วยนะ บรรยากาศพาไปด้วยนะคะแม่ๆโดนน้ำก็คึกอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบว่าลมด้วยนะคะ เพิ่มความคึกให้น้องเข้าไปอีกค่ะ up level ใช่ไหมเขาเรียกว่า up level <laughs> พูดผิดพูดถูก เนอะตาเอ ลุกทำไมนั่งลงนั่งลง อ่ะนั่งลงกันเร็ว โชว์แต่ตูดนี่ละ ชุบแป้งข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ชุบเด้ อ่ะชุบแป้งอีกข้างหนึ่งลูกอ่ะนั่งลงนั่งลง โอ้ย โอ้ย ดูครึ่งเดียว <laughs> แล้วอีกครึ่งหนึ่งล่ะ อ้วน อ้วน เล่นแบบกระจุยกระจายมากนะคะแม่ๆโอ้โห กว่าพี่ควานเขาจะเก็บหมดนะคะนี่
มุมได้ด้วยไหน
ถู อยู่มันอยู่ในตะกร้าไม่รู้มันอยู่ซอกไหนหรอก อยู่แถวตะกร้านั่นแหละ เย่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 ตึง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  <laughs> โอ้เขากำลังฮิตได้นี่แฟชั่นนี่ ทาแป้งข้างเดียวนี่โอ้โหหล่อมากเลยอ้วน โอ้โห น่ารักมาก อันหนึ่งสองสามเอาสวัสดีครับผม หนึ่งสองสามอันนั่งลงนั่งลงหนึ่งสองสามโอ้โหโชว์ความตาเหลือก <laughs> หนึ่งอ๋อข้างหนึ่งเขา makeup ข้างหนึ่งไม่ได้ makeup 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 นะแม่เข้าใจไหมข้างหนึ่งปะแป้งข้างหนึ่งไม่ปะไงมันกำลังเป็นแฟชั่นเนาะ อุ้ยตึงไปหมดเลยค่ะหนู ตึงทุกส่วนครับ หูก็ตึง พุงก็ตึง ขาก็ตึงหูก็ตึง มัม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินกล้วยแล้วก็กินแตงโมอีกโอ้โห
มามา
โอ้โห แซ่บบ่ปะนี่
อ่ะเก็บเจนดิให้เก็บบอก
ไม่ ให้ไม้บอลแหละ
มามา
ได้กินแล้วก็ทำแบบ
ว่ามันเบล็ด
ไร้เดียงสา
มามา
ไร้เดียงสา กินแต่เช้าค่ะ ไปไหน นั่งอยู่นี่แหละนั่งลงนั่งลง เร็ว นั่น เหยียบจ้อย เหยียบจ้อย กินโชว์ <laughs> ตาเหลือกทำไมหนูต้องตาเหลือกด้วยล่ะลูก ทำตาแบบตะมุตะมิบ่ได้ติฮะ ตาเอ๋ โอ้แซ่บไหม แซ่บบ่ แซ่บบ่โอ้ น้องคณะกร ลูกชายล่ะแม่วงเดือนดูทำหน้าแบบบ้องแบวไร้เดียงสาไปไหนอะลูก วงเดือนก็ขันไม่หยุด <laughs> วงเดือนนี่ว้าวุ่นแรงเนี่ยวงเดือน โอ้อ้วนเขาได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งเขาไปหาแม่เขา อ้วนมาเร็ว มาตรงนี้เลยนั่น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  <laughs> เอ้ยได้กินอะไรนะ watermelon เด้นี่เนาะแตงโม
เมลอนนา
watermelon
watermelon ครับผม ครับหนึ่งสองบนทุ บนทุบนทุ
โชว์ปากหน่อย
เว้
โชว์ลิ้นชมพูชมพู ดูทำหน้าตา เงยไรเดียงสาค่ะไม่ดื้อ
จับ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 
ใครว่าดื้อเยอะ เนาะ
มันไม่ใช่ช้างเด็กครับเกิดมาแก่เลยครับตรงนี้โอ้ยตายแล้วเสียเพื่อนมากเลย
ลูก <laughs> เกิดมาแก่เลยดูเลยง่วงนอนแล้วนะคะนะแม่ เมื่อคืนเล่นเกินไงดูจากสภาพคอกเนี่ยรู้เลยว่าเล่นเกิน เล่นแบบมุนอุ้ยปุ้ยไม่สงสารพี่ควานเลยอ้วนนี่ ไม่ใช่วงเดือนหรอกอ้วนเลยเลยค่ะ
อ้วนท้วนเลยเลย
ทั่วเลยแม่ตามขอบเตะกระจุยกระจายไปหมดนะคะน้องมานี่ อ้วนนี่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  ด้านหนี น้องอ้วน น้องอ้วน อุตส่าห์เรียกน้องไว้นี่ อันนี้อันนี้มามัมมามัม น้อยนี่ของหนูนี่ มามัมนี่อะ อันนี้เก็บแล้วนี่นี่ นี่มามัมเก็บ อ้วนงงเลยนี่ ง่วงก็ไปนอนไปเด้อ ฝากเมตตาเอ็นดูผมด้วยนะครับแม่ๆนะคะอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะส่งแม่ลูกนะคะ นี่ <laughs> 9 เดือนแล้วนะคะเดี๋ยวก็10 เดือนแล้วค่ะแม่ๆอีกไม่กี่วันก็จะ10 เดือนแล้วนี่ ฝากเมตตาแม่วงเดือนกับน้องคณะกรด้วยนะคะเป็นช้างตกงานนะคะสองแม่ลูกอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ก็แวะมาทักทายนะคะแม่ยามเช้านะคะลมหนาวมาแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแม่ๆครับ <laughs> เอาความน่ารักตะมุตะมิมาฝากนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกๆไลค์นะคะขอบคุณทุกความรักความเมตตานะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะแม่ๆคลิปนี้เดี๋ยวน้องควานไปก่อนอ้วนมาอ้วนมามัมนี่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 อ้วน น้อย มามัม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 นี่ของหนูนี่มามัมมามัมมามัม อ้วนโอ้ยเนาะนะองค์เดือน อันนี้ของหนูอะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแม่ๆ คลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเว้ยกินทุกอย่างที่ขวางหน้า กินแล้วก็ตาโต ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า